สวัสดีครับผม มาฟังเพลงกันครับผม จากช่องดาวสตูดิโอชาแนล ฝากผลงานเพลงอีกแล้วครับท่าน ให้น้องต้อมนะครับ ต้อมสกล ต้อมหญิง ตอนนี้ลองดูครับว่าจะเพราะแค่ไหน อยากให้มาดู อยากให้มาดู ต้อมเมืองสกล ต้อมสาวสาวชาวสกล เปิดช่องมานาน ผู้ชมเป็นแสน ถ่ายทั่วเมืองไทย เมืองนอกก็ไป ถ่ายในต่างแดน ขอบคุณเด้อ แฟนๆ ที่ยังหนักแน่นให้กำลังใจ ต้อมสาวสกล FC ทุกคนที่เปิดช่องไว้ ต้อมคนนี้ต้องไป เข้าไปกดไลค์ให้ทันเวลา ขอบคุณมากมาย ทุกกำลังใจที่กดไลค์เข้ามา ต้อมต้องขอพูดว่าขอบคุณนักหนา ทุกกำลังใจ ให้ใจเสมอ บอกเลิฟเธอเธอ และผู้สูงวัย อยากบอกให้รู้ให้เข้าใจ ต้อมขอพูดไว้ ต้อม love my friend ต้อมสาวสกล FC ทุกคนที่เปิดช่องไว้ ต้อมคนนี้ต้องไป เข้าไปกดไลค์ให้ทันเวลา ขอบคุณมากมาย ทุกกำลังใจที่กดไลค์เข้ามา ต้อมต้องขอพูดว่าขอบคุณนักหนาทุกกำลังใจ ให้ใจเสมอ บอกเลิฟเธอเธอ และผู้สูงวัย อยากบอกให้รู้ ให้เข้าใจ ต้อมขอพูดไว้ ต้อม love my friend อ่ะ ก็ผ่านไปเที่ยวหนึ่ง รู้สึกว่ายังไม่คล่องเท่าไหร่ <coughs> ยังเช้าอยู่บ่ หรือจั่งใดเนาะ <coughs> เสียงยังไม่ตื่นนอน พี่น้องเอ้ย อ่ะ เอาใหม่ อยากให้มาดู อยากให้มาดูต้อมเมืองสกล ต้อมสาวสาวชาวสกล เปิดช่องมานาน ผู้ชมเป็นแสน ถ่ายทั่วเมืองไทย เมืองนอกก็ไป ถ่ายในต่างแดน ขอบคุณเด้อ แฟนๆ ที่ยังหนักแน่นให้กำลังใจ ต้อมสาวสกล FC ทุกคนที่เปิดช่องไว้ ต้อมคนนี้ต้องไป เข้าไปกดไลค์ให้ทันเวลา ขอบคุณมากมาย ทุกกำลังใจที่กดไลค์เข้ามา ต้อมต้องขอพูดว่าขอบคุณนักหนาทุกกำลังใจ ให้ใจเสมอ บอกเลิฟเธอเธอ และผู้สูงวัย อยากบอกให้รู้ ให้เข้าใจ ต้อมขอพูดไว้ ต้อมเลิฟ my friend ต้อมสาวสกล FC ทุกคนที่เปิดช่องไว้ ต้อมคนนี้ต้องไป เข้าไปกดไลค์ให้ทันเวลา ขอบคุณมากมาย ทุกกำลังใจที่กดไลค์เข้ามา ต้อมต้องขอพูดว่าขอบคุณนักหนาทุกกำลังใจ ให้ใจเสมอ บอกเลิฟเธอเธอ และผู้สูงวัย อยากบอกให้รู้ ให้เข้าใจ ต้อมขอพูดไว้ ต้อมเลิฟ my friend ต้อมสาวสกล FC ทุกคนที่เปิดช่องไว้ ต้อมคนนี้ต้องไป เข้าไปกดไลค์ให้ทันเวลา ขอบคุณมากมายทุกกำลังใจที่กดไลค์เข้ามา ต้อมต้องขอพูดว่าขอบคุณนักหนาทุกกำลังใจ ให้ใจเสมอ บอกเลิฟเธอเธอ และผู้สูงวัย อยากบอกให้รู้ ให้เข้าใจ ต้อมขอพูดไว้ ต้อมเลิฟ my friend ครับ ก็ผ่านไปสองรอบนะครับผม ต้อมสาวชาวสกล ประมาณคลิปจะเยอะหน่อยนะครับ ช่องนี้ถ่ายทั้งนอกทั้งในและต่างประเทศครับผม สื่อสารบอกเรื่องราวตามความเป็นจริงเสมอเสมอครับ ก็ฝากพี่เขาด้วยนะครับผม สักคนหนึ่ง พี่สาว ต้อมสกล